คือมันเป็นภาพคือมันเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงคะ
เล่าที่มาที่ไปของงาน
คือผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์ที่ผมไปเล่นเนี่ยเป็นร้านค็อกเทลเราครับแล้วคือผมได้ไปแสดงแล้วเขาขอแบบว่าให้นางแบบเนี่ยขึ้นมาเต้นด้วยได้ไหมผมก็เลยได้มีปัญหาเพราะปกติเนี่ยภรรยาเขาจะไม่ค่อยว่าอะไรเรื่องทำงานอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่เราก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วบางทีมีพริตตี้ขึ้นมาแล้วก็แทะโลมพูดอะไรตามภาษาตลกทั่วไปมันต้องเป็นทางเล่นอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยคือเขาขึ้นมาเต้นเราก็ไม่ได้ฉุกคิดอะไรเพราะว่าณที่แห่งนั้นเนี่ยมันต้องเป็นที่ที่ เล่นมุกค่อนข้างมันจะต้องแรงนิดนึงอ่ะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมันจะมีทั้งผู้ชายที่เขาไปต้องการแบบว่าไปคุยกับผู้หญิงโดยเฉพาะอ่ะแล้วกับการที่เราเล่นตลกอยู่ข้างบนเนี่ยความสนใจเนี่ยจะยากมากๆถ้าคนเป็นตลกหรือคนเป็นนักแสดงหรือคนที่เป็น เล่นเป็นศิลปินเนี่ยจะรู้เลยว่าที่ไหนควรจะเล่นยังไงที่นี้เป็นหอประชุมเล่นแบบนี้ที่นี้ผู้ใหญ่เล่นแบบนี้ที่นี้เป็นลักษณะแบบนี้ต้องเล่นแบบนี้อันนี้ก็จะรู้กันแต่ณช่วงตอนนั้นเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเราไม่ได้จุกคิดอะไรเลยเราเล่นเห็นว่าคนมันฮาพอมันฮาตอนหัวปุ๊บเนี่ยถ้าภาษาตลกเนี่ยเขาเรียกว่า ขยี้เล่นมันสุดเล่นมันสุดไม่เป็นไรตลกมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันมีคนถ่ายมาผมก็เข้าใจเขานะสิ่งที่เขาถ่ายมันมีสองอย่างเขาอาจจะถ่ายเพื่อเอ้ยทำไมเราทำอย่างนี้กับสองเอ้ยมันตลกดีอันนี้เราก็ไม่ว่าเขาพอกลับมาดูคลิปก็ ตกกระจายพี่ตกกระจายเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย ผมเล่นไปผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ย ตลกเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่าเขาเรียกว่า ทำอะไรก็ได้ให้คนหัวเราะทำไงก็ได้คนสนุกผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยจริงๆแต่ใครมองว่าผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนใครที่เข้าใจก็ขอบคุณด้วยเหมือนกัน
จะทราบคนถ่ายไหมคะ หรือว่าเป็นคนที่เขามา
ทราบครับที่ร้านเขาก็บอกแล้วบอกว่ารู้ว่าใครรู้ว่าใครถ่ายแล้วก็ไปถามแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเห็นมันฮาดีเขาก็เลยถ่ายอะไรแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้โกรธเขาเพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนมีสิทธิ์คิดแล้วผมมาดูคลิปเนี่ย ผมก็เอาใจผมเนี่ยไปใส่เอาใจคนอื่นมาใส่ใจผมกัน ถ้าเราเป็นเขาเราดูเราไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเราไม่ได้แสดงอยู่ตรงนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกเหมือนที่คนอื่นเขามองแต่คนที่ มันจะมีทั้งสองแง่ครับต้องมีคนที่มองแล้วไม่ดีคนที่มองแล้วช่างมันเถอะไม่เป็นอะไรแต่ผมก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าผมไม่ทันจุกคิดจริงๆว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
คือตอนนั้นทำไปเพราะคือการแสดงความ
การแสดงจริงพี่เมื่อผมสาบานเลยผมไม่มีงานเลยไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยเล่นยังไงก็ได้ให้คนสนุกให้คนเฮให้คนหัวเราะแล้วด้วยบุคลิกของเราแล้วด้วยเนี่ย
อารมณ์
ผมจะเล่นไป อีกแบบหนึ่งครับผมเป็นคนเล่นมุกที่ค่อนข้างเหมือน วัยรุ่นเถื่อนเถื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้เถื่อนมากอะไรเงี้ยแต่เนื่องด้วยความรู้สึกที่เรามีครอบครัวแล้วอันเนี้ยผมยอมรับว่าผมผิดว่าที่ผมทำไปว่าผมดูคลิปนะมันก็แรงไปจริงๆใครที่ไม่เข้าใจผมต้องขอโทษด้วยจริง
อย่างทางด้านภรรยาว่ายังไงบ้างคะ
ภรรยา ว่าไงคะ
คือเขาเนี่ยบอกตรงนะเขาก็ส่งไลน์มาหาผมเขาบอกว่า เนี่ยเธอดูนะสิ่งที่ทำเนี่ย เขาบอกว่าเขาเข้าใจที่เราทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่บางอย่างเนี่ย ทำอะไรให้คิดนิดหนึ่งเพราะว่า โลกโซเชียลมันเยอะมากคนมองได้หลายแง่คนพาดหัวได้หลายแบบ ก็จะทำให้เสียได้แต่ผมก็ขอโทษเขาไปแล้วว่าผิดจริงๆแต่ผมก็เพิ่งจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเข้าใจแต่ว่าเราไม่ทันได้ฉุกคิดแต่ว่าผิดจริงๆอะครั้งนี้ผมยอมรับผิดต้องขอโทษทุกคนด้วยครับผม
แต่ภรรยาไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าไม่ได้ด่า
ไม่ได้ด่าครับคือสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยผมก็ยังสบายใจอย่างแต่ถ้าไม่ได้พูดคำนี้มาว่าเข้าใจผมเนี่ยก็อาจจะมีผมว่าน่าจะมีปากมีเสียงกันแน่นอนเพราะว่าหนึ่ง เราก็คิดคนเราที่ทะเลาะกันต้องคิดอย่างแรกเลยว่าทำไมเราทำงานเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะเราไม่ได้พาผู้หญิงไปนอนที่ไหนอ่ะไม่ได้พาไปโรงแรมไม่ได้ไปอะไรซะหน่อยนี่เราทำงานอ่ะก็ แต่พอมองย้อนกลับไปสิ่งที่เขาบอกเราว่าเขาเข้าใจนะว่าเราทำงานเขาเข้าใจเลยแหละว่าเราทำงานอ่ะอันนี้ผมก็ขอโทษเพราะว่าคลิปมันก็ดูภาพมันดูแรงมากจริงและสิ่งที่ผมเล่นมันก็อาจจะดูแรงในสายตาคนอื่นแต่ผมสาบานได้เลยครับมันเป็นการแสดงจริงๆการแสดงล้วนๆเลย
เข็ด
ไม่ฮะไม่ฮะไม่กระทบความสำคัญครับ
แล้วง้อภรรยาไงฮะ
ไม่ฮะ ก็ตอนนี้แหละฮะ ก็พยายามกระแสก็คุยครับจากคุยแบบไม่คุยเลยแล้วก็ค่อยๆคุยแบบกัดฟันแล้วก็ค่อยๆเปิดปากตอนนี้ก็เปิดปากแล้วก็โอเคขึ้นครับครับผม
ต่อไป
ฮะเข็ดครับเพราะว่าหนึ่งเนาะเราไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วเล่นอะไรก็คงลำบากแล้วอะไรเงี้ยแต่อยากผมแค่อยากบอกให้คนเข้าใจแค่นั้นเองว่าผมไม่ได้คิดอะไรจริงๆต้องขอโทษไปด้วยใครที่มองไม่เหมาะสมต้องขอโทษไปณที่นี้ด้วย
งั้นถ้ามีงานแบบนี้มาพี่แจ๊คคงไม่รับแล้วใช่ไหม
ต่อไปนี้ ติดต่อเข้ามา รับครับแต่คงไม่มีเนื้อหนังมังสาแบบนั้นขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมก็
เคสนี้หนักสุดเลยนะพี่แจ๊ค
เคสนี้น่าจะหนักสุดครับเพราะว่าปกติเนี่ย แจงเขาจะไม่ค่อยไม่ว่าอะไรนะเวลาเราเล่นเพราะเขารู้เป็นการแสดงแต่อันเนี้ยมันเป็นภาพที่ครอบครัวเสื่อมเสียด้วยอันเนี้ยผมเข้าใจเพราะว่าแต่สิ่งที่ทำไปมันไม่ได้ฉุกคิดอะไรเราเล่นตลกนะเวทีอย่างนั้นน่ะมันเราได้แต่คิดต่อทำไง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 อะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ๊คครับแต่แสดงว่าแต่คำพูดที่บอกว่ารักเมียคนเดียวนี่คือบนเวทีจริงจังใช่ไหมพี่
รักครับรักจริงจังครับแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นการแสดงนะเป็นการแสดงไม่จากพูดแต่ว่าไปถึงพูดอ่ะไอ้รักกับเมียอยู่ในใจอยู่แล้วครับผมแต่ว่ามัน คือมันเป็นทางเล่นของมุกอ่ะที่พูดตรงนั้นนะมันเป็นทางเล่นของมุก
แต่คนในโซเชียลก็ค่อนข้างชมกันว่าแบบเจอขนาดนี้ก็ยังแบบยังอดทนได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เราก็เข้าใจสังคมโซเชียลด้วยแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอโทษจริงขอโทษมากๆครับคงไม่ทำอีกแล้วครับ
เคยคิดไหมครับว่าผู้หญิงเขาท่านจะเปิดเผยขนาดนั้นน้องที่เต้นบนเวทีพี่
อ๋อ
คิดว่าเขาจะเปิดเผยขนาดนั้นไหมครับพี่
ผมว่ามันผิดที่ผมเองอะเพราะผมพูดนำพาไปในเรื่องของมุกทั้งนั้นเลยอะแล้วเขาก็ถอดแล้วเขาก็แต่เราคิดเล่นคนเขาเฮกัน มันยากนะกับการที่เล่นที่แบบนั้นแล้วคนหันมาโอ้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 ได้ขยี้ใหญ่เลยทีนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะเห็นคนฮาก็ขยี้ใหญ่จนมุกมันสุดมันจบแต่เราคิดว่ามันจบแค่นั้นดีมันไม่จบอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ถือโทษโกรธคนเราคิดว่าลงครับเขาอาจจะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีการแสดงอีกนี่คือต้องคิดหนักกว่านี้ไหมคะ
คิดอะไรแบบ คิดหนักนะครับต้องคิดหนักเลยคิดหนักอย่างเดียวครับผมไปที่ไหนผมไม่ต้อง survey ว่าจะมีไฟมีเครื่องเสียงไหมผม survey โคโยตี้ก่อนเลยดีกว่า ว่าจะขึ้นมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอโทษทำให้น้องที่เป็นคุณตี้เขาก็โดนว่าด้วยนะก็ต้องขอโทษด้วยขอโทษทุกคนด้วยอย่าลงความผิดที่ใครลงความผิดที่ผมคนเดียวครับขอโทษจริงๆครับ
แล้วเมียมีมาตรการอะไรกับพี่แจ๊สไหมฮะ
คงไม่มีครับเขาก็คงจะ ดัดนิสัยให้เรารู้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจเขาเนาะเรามีครอบครัวแล้วอะไรแบบเนี้ยเราเล่นแบบอันนี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยืนยันอีกสักทีไหมคะพี่แจ๊ดรักเมียคนเดียวผ่านไหมคะ
รักเมียคนเดียวครับ รักเมียคนเดียวจริงๆนะครับผม
แสดงว่าพร้อมเข้าสู่สมาคมรักครอบครัวแห่งประเทศไทย
ครับผมและจำไว้นะครับ เมียเป็นการเหตุเกิดทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ